สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้พี่ก็จะมาทำคลิปต่อนะคะสำหรับคลิป 78 ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่ากับไพ่ มหาดเล็กดาบนะคะคราวที่แล้วทำค้างไว้ที่ไพ่10 ดาบใช่ไหมคะดังนั้นในกลุ่มไพ่ดาบเนี่ยก็จะเหลืออีก4ใบซึ่งก็คือมหาดเล็กอัศวินราชาและก็ราชินีนะคะในส่วนของไพ่มหาดเล็กดาบนะคะเอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายเหมือนเดิมนะคะยังเป็นชุดโรแมนติกทารอตอยู่นะคะหากเราถามว่า เขาจะกลับมาไหมหากได้ไพ่มหาดเล็กดาบต้องถือว่ายังมีโอกาสที่คนรักเก่าจะติดต่อกลับมาเป็นการติดต่อโดยอาศัยลักษณะของธาตุลมก็คือหมายถึงว่าการติดต่อจะเป็นในลักษณะความกระทันหันเราคาดเดายากการติดต่อเป็นในแง่ทั้งตรงที่ว่าเขามาขอความช่วยเหลือเราในเรื่องการเงินหรืออยู่ดีๆเราติดต่อไปหาเขาเป็นเพราะว่ามี ความต้องการให้เขาช่วยเหลือในเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็ได้แล้วนอกจากเรื่องตรงนี้ล่ะถ้าเกิดมีบุตรร่วมกันก็เป็นการติดต่อนะคะมาด้วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของบุตรอย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องการเรียนเรื่องของค่าเทอมหรือแม้อาจจะต้องมีเรื่องการตัดสินใจร่วมกันในเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของบุตรอย่างเช่นในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือ เป็นในลักษณะตรงที่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องเขาเรียกว่าเป็นคนที่เซ็นสัญญาไว้ตั้งแต่แรกแบบเหมือนกับว่าดูแลบุตรในเรื่องตรงนี้หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าเป็นเรื่องอื่นได้ไหม ถ้าถามบอกติดต่อมาแบบเขากลับมาคบกับเราไหมโดยส่วนใหญ่มหาดเล็กดาบน่ะมันจะไม่ได้ยืนยันเรื่องตรงที่ว่ากลับมาคบกันแต่การติดต่อเอาแค่ว่าติดต่อมาหากันเนี่ยมันมีแน่แต่ถ้าในบางท่านอยากรู้ว่าเอ๊ะเขาติดต่อมาแล้วเราจะได้คบไหมคือตีประเด็นเลยว่าไม่ได้คบเลยหรือเปล่าถ้าในกรณีตรงที่ว่า เราถามแล้วเนี่ยถ้ามันไปกระทบไพ่ใบอื่นที่สวยๆก็อาจยังมีโอกาสแต่ถ้าเกิดขึ้นไพ่มหาดเล็กดาบเป็นใบที่4คือพี่จะเป็นลักษณะการสอนการอ่านไพ่แบบ4ใบนะคะถ้ามันลงใบสุดท้ายเป็นมหาดเล็กดาบแล้ว3ใบข้างหน้าก็ไม่สวยโอกาสก็จะยากนะคะ เอาละค่ะทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าไพ่มหาดเล็กดาบหัวกลับล่ะ ถ้าไพ่มหาดเล็กดาบหัวกลับเนี่ย เป็นไปได้ว่าบางทีก็ไม่ได้กลับมาหรอกแต่เราจะได้ข่าวเรื่อยๆได้ข่าวในกรณีไหนได้ข่าวแบบไม่ค่อยดีค่ะได้ข่าวในลักษณะที่ว่าเขาเอาเราไปพูดไม่ดีอย่างเช่น อาจจะไปพูดว่าเลิกกันเป็นเพราะว่าเราไปมีคนอื่นเลิกกันเป็นเพราะว่าเราก่อหนี้สร้างปัญหาอะไรให้เขาเลิกกันเป็นเพราะว่า เขาอาจจะสร้างเรื่องอะไรก็ได้นะคะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดมหาดเล็กดาบหัวกลับเนี่ย มันจะมีคำว่าบางช่างยุขอโทษค่ะพูดมันเยอะไปนิดนึงคือกำลังนึกคำอยู่ มันมหาดเล็กดาบมันจะแปลว่าบางช่างยุเวลาหัวกลับนะคะหมายถึงว่า จะยุคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยให้มาเกลียดเราหรือยุให้เราไปเกลียดคนอื่นก็ได้ เป็นการเรียกง่ายๆว่ายุให้คนทะเลาะกันถ้าในกรณีนี้ก็ต้องบอกว่าเขาก็จะไปพูดสาดโคลนใส่เรานั่นแหละ ทำให้เราเสียหายนะคะก็จะเป็น ลักษณะอย่างที่บอกไปว่าก็จะเป็นการพูดแบบพูดถึงเราในเชิงที่มันไม่ดีทำให้คนได้รับฟังและถ้าเกิดคนคนนั้นหูเบาฟังจากเสียงทางนั้นด้านเดียวเราก็จะเป็นคนเลวร้ายในสายตาของเขาไปนะคะเอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับ 78 ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่ากับไพ่มหาดเล็กดาบเดี๋ยวพี่ก็จะอัดต่อเนื่องกันไป4คลิปแล้วเดี๋ยวก็ทยอยลงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ